ขอเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวทักทายผู้มีเกียรติสักนิดหนึ่งนะคะ ขอเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะสวัสดีทักทายท่านผู้มีเกียรติสักนิดหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะ ความคือใครที่ติดตาม Presentation เมื่อสักครู่นี้นะคะดิฉันมั่นใจค่ะว่าต้องประทับใจในความรักที่สื่อออกมาขนาดพี่แอนนะคะอยู่ด้านหลัง Presentation เรานั่งดูแล้วเรายังรับรู้ได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่ทั้งน้องบุ๊กแล้วก็น้องเอมีให้แก่กันและกันนะคะพื้นฐานจากความรักของครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญและตรงนี้ล่ะค่ะส่วนหนึ่งเราต้องขอขอบคุณไปยังคุณพ่อคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายรวมไปถึงญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนะคะที่ปลูกฝังแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับทั้งสองท่านและก็รวมไปถึงเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพวกเราทุกคนด้วยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องเอและน้องบุ๊กอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลำดับต่อไปดิฉันขอเชิญทุก